บอกงี่เง่า
เอางี้คุยพี่เปียกได้ไหม คุยได้ไหมตอนนี้หนูบล็อกเฟซแล้วใช่ไหมแล้วจะปลดไหม
เขาชอบด่านะเขาชอบพูดแล้วไม่คิด
เปียกกันนะ แล้วถ่ายกับพี่นัทได้ไหมเนี่ยถ่ายคลิปอะ
ถ่ายได้
แล้วทำไมเอาอย่างนี้ถามก่อน โทรไปหาเปียกตอนประมาณกี่โมง
เกือบทุก2 ชั่วโมงอะ
แต่มันบอกพี่นะว่าตอน3 ทุ่มอ่ะมันบอกพี่ว่ามันติดสายเพราะมันคุยกับอาแล้วจากนั้นอะแบตมันหมดแบตมันตัด
5 ทุ่มก็ยังติดสายอยู่
มันคุยกับใครมันคุยกับอาหรือเปล่า
คุยอะไรนานขนาดนั้น
แต่ว่ามันถ่ายรูปมาให้พี่ดูนะมันบอกมันอยู่โรงพยาบาลจริงๆ
อันนั้นน่ะหนูรู้แต่ทำไมต้องมาด่าหนูว่าหนูงี่เง่าด้วย
เอางี้นี่ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงพี่เปียกหน่อยนี่
พี่คิงเมื่อไหร่ดิวจะตอบแชทผมพี่คิงบอกให้ยังเหนียว
นี่
ถ้าดิวไม่ตอบแชทผมไม่กินข้าวผมไม่ทำอะไรแล้วผมนอนอยู่แต่บนเตียง
ดู
ถ้าดิวไม่ตอบแชทผมไม่กินข้าวผมไม่ทำอะไรแล้วเดี๋ยวผมนอนอยู่แต่บนเตียงอะ และถ้ายังไม่ตอบอีกผมจะเอามีดกรีดแก้มตัวเองแล้วเลือดออกมา
อ๋อเนี่ย มันเป็นจริงๆนะ
ผมไม่กินข้าวผมไม่กินอะไรด้วยเอาดิผมจะยอมแบบนอนให้ตัวเองผอมตายไปเลยอะ ถ้าพี่คิงยังไม่บอกอะ
เนี่ยเห็นไหมเอางี้คุยพี่เปียกไหมหรือไม่คุยแล้ว
ไม่รู้
ไม่เห็นไหมไม่เห็นที่สายเลย
ก็หนูโทรไปมันติดไม่ติดสายคุยกับใครไม่ได้อะไรหรอกแต่ทำไมต้องมาด่าหนูด้วย
มันด่าว่างี่เง่า
มันบอกงี่เง่าพูดไม่รู้เรื่องจะอะไรนักหนา
มันหัวร้อนอยู่หรือเปล่าตอนนั้นน่ะเป็นไปได้ไหม
แล้วทำไมหนูต้องมารอ
ไม่ได้คิดถึงนะเว้ย มันแค่ยังลืมไม่ได้อะ